อันนี้ผมเนี่ยครับที่ผมส่งรูปให้ผมเลยอัดวิดีโอ ส่องเข้าให้เห็นให้ชัดๆนะ เพราะรูปบางครั้ง ผมก็ไอเนี่ยครับ ถ่ายมุมเดียวอะไรเงี้ยก็แบบ ไม่ทั่วถึงครับก็เลยอัดให้พี่ชายพี่สาวดูครับ เนี่ยครับรูปจริงๆเป็นอย่างเงี้ยครับ อาจจะดู อาจต้องดูด้วยตานะครับ ดูด้วยกล้องก็อีกอย่างหนึ่งดูด้วยตาก็อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ใกล้ๆ นะครับ ถ้าเกิดชอบแบบให้แก้ก็ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้ดูด้วยตาดีกว่าครับถ้าเกิดแก้ก็จะกลับมาแก้ให้ครับ <laughs> โอเคครับ ผมไม่อยากลบ ผมก็พยายามใส่มิติให้มีชีวิตนะ แต่พี่ชายยังบางอยู่ครับเดี๋ยวจะแก้อีก <laughs> เหมือนคันน้ำหนักอยู่ครับ โอเคครับ น้องบ้านไม่สวยโทษทีครับ ไปแล้วครับพักแล้วครับ มาส่งรูปแล้วครับร้าน ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ พี่ชายพี่สาว เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมม้วนให้ครับผมเลย ไม่กลัวแล้วครับ วุ่นวายอยู่ผม
ไปกินเยอะไหน